ฟังง่าย ฟังสะดวก ฟังได้ทุกเวลา จากวิทยุสู่ podcast กับ KKU Library Lifelong Learning for All.
ร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้กับ เค เค ยู Library Knowledge Sharing
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับสถานีเสียงที่จะทำให้ท่านตกหลุมรักการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตกับรายการ The KKU Library Lifelong Learning for All ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ กับพี่ตุลสิริพรเทวสิงห์และสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์กลางการเรียนรู้สำหรับทุกๆคนค่ะ เรียนรู้มากก็ทำให้รู้มาก การรู้มากไม่ได้ทำให้เราเหนือใครนะคะ เพราะไม่มีใครรู้ไปในทุกๆเรื่อง เราไม่ได้รู้เพื่อที่จะอวดตน แต่การเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆ จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในโลกใบนี้ เพราะว่าเราจะสามารถนำสิ่งที่เราเรียนรู้นั้นมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้หลากหลายมิติยิ่งขึ้นค่ะ พี่ตุ่นมาชวนท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้โดยเริ่มที่ตัวเรานะคะ วันนี้ค่ะ พี่ตุ่นมาชวนท่านผู้ฟังพูดคุยกันในเรื่องของการทำงาน ที่จะพูดถึงการสร้างทีมงานและผลสัมฤทธิ์ที่ดี เป็นการทำงานที่มีประสิทธิภาพใน อี พี ที่มีชื่อว่า หก เคล็ดลับในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อสร้าง Hight Perfoemance Team ค่ะ พี่ตุ่นไปอ่านเจอบทความนี้ในเพจของ A Cup of Culture ที่แชร์บทความของ Bright Side People Team ไว้ พออ่านเจอพี่ตุ่นคิดว่าเออมันได้ใช้ในประโยชน์ในงานที่พี่ตุ่นทำพี่ตุ่นสนใจอย่างมาก เลยคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังที่สามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานได้ จึงเป็นที่มาของ อี พี นี้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ พี่ตุ่นมีคำถามสักสองคำถาม ให้ท่านผู้ฟังลองตอบตัวเองว่า เรื่องที่พี่ตุ่นนำมาพูดนี้ คือเรื่องพื้นที่ปลอดภัยในการสร้าง Hight Performance Team ใครควรจะเป็นผู้ฟัง กอไก่ ผู้บริหารหรือหัวหน้า ขอไข่ ลูกน้องค่ะ และอีกหนึ่งคำถามคือ คืออาชีพไหนที่ฟัง อี พี นี้แล้วได้ประโยชน์มากที่สุด กอไก่ ข้าราชการ ขอไข่ พนักงานบริษัทเอกชน คอควาย เกษตรกร งองู นักศึกษา ลองตอบดูนะคะ พี่ตุ่นยังไม่เฉลยค่ะ ลองตามพี่ตุ่นมาก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวของ อี พี นี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง เรื่องราวที่พี่ตุ่นนำมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านในวันนี้เป็นเรื่องทางจิตวิทยาการทำงานค่ะที่เรียกว่าทีม Psychological ค่ะ เรารู้กันดีนะคะว่าการทำงานเป็นทีมนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะส่งผลต่อการบรรลุเป้าหมายขององค์กร การทำงานเป็นทีมนั้นหมายความว่าทำงานมากกว่าหนึ่งคน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกๆสถานการณ์ได้ บางคนถามว่าแล้วเกษตรกรจะได้ใช้ประโยชน์จากเนื้อหาแบบนี้ไหม เชื่อไหมคะว่าเกษตรกรเป็นอาชีพอิสระทำงานด้วยตัวเองแต่ก็จะมีบางจังหวะนะคะที่ทำงานเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นการจ้างคนดำนาจ้างคนเกี่ยวข้าวแม้แต่จะเป็นการจ้างแต่เราก็ลงมือทำพร้อมกันเพื่อให้เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ บรรลุในวันเวลาที่กำหนด แล้วนักศึกษาล่ะต้องใช้เรื่องนี้ไหมเอาจริงนะคะนักศึกษาก็มีการทำงานเป็นกลุ่มมีการไปฝึกงานจึงเป็นประโยชน์ด้วยเช่นกัน เรื่องที่พี่ตุ่นนำมาฝากนี้เป็นแนวคิดที่สรุปมาจากกรณีศึกษาของ Aristotle Project ของบริษัท Google ที่ทำในปี สองพันสิบห้า เขาเก็บข้อมูลจากทีมงานของ Google หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีมเป็นเวลา สอง ปี เพื่อค้นพบว่าอะไรที่ทำให้ Google เป็น High Performance Team ที่เรารู้จักกันดีนะคะ น่าทึ่งมากที่ผลการศึกษาพบว่าประสิทธิภาพของทีมไม่ได้มาจากการรวมตัวกันของสุดยอดผู้เชี่ยวชาญ ที่ทำงานแต่ละสายงาน ซึ่งเดิมพี่ตุ่นเข้าใจว่าเป็นแบบนี้นะคะ แต่ผลที่ทำให้เกิด High Performance Team นั้นก็คือ Google เป็นทีมที่มีลักษณะร่วมกันที่ทีมมีความรู้สึกถึงพื้นที่ปลอดภัยในการทำงานที่เรียกว่า Safety Team Psychological ค่ะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของพี่ตุ่นเลยนะคะ พี่ตุ่นได้เรียนรู้จากบทความนี้ว่าพื้นที่ปลอดภัยนั้นคือ การที่คนทำงานมีความรู้สึกไว้วางใจ สบายใจในการทำงาน และมีแรงผลักดันในการพัฒนาตนเองให้เอาชนะปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานได้ พอล ซังตากาตาหัวหน้าภาคอุตสาหกรรมของ Google กล่าวว่า ถ้าไม่มีความรู้สึกไว้วางใจ เราก็เรียกว่าทีมไม่ได้ ซึ่งนั่นก็หมายรวมถึงความเชื่อของบุคลากรที่ว่า คุณจะไม่ถูกกล่าวโทษเมื่อคุณทำพลาด หรือไม่ว่าจะพูดถามแสดงความคิดเห็นอย่างไรก็จะไม่ถูกตำหนิ หรือดูถูกให้อับอายขายหน้า ในงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ ได้นำเสนองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ซึ่งนำเสนอเกี่ยวกับสมองของมนุษย์ที่แสดงให้เห็นว่า การสร้างอารมณ์เชิงบวก เช่น ความไว้วางใจ ความอยากรู้อยากเห็น ความเชื่อมั่น ความสัมพันธ์อันดี และแรงบันดาลใจ จะช่วยขยายความคิดและส่งผลให้สามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ ในทางกลับกัน ความกลัวจะเบี่ยงเบนความสนใจจากส่วนต่างๆของสมอง ที่จัดการความจำในการทำงาน และประมวลผลข้อมูลใหม่ ทำให้บั่นทอนความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา จึงเป็นเรื่องยากที่คนเราจะทำงานให้ได้ดีเมื่อมีความรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจ เมื่อมีคนกลัวที่จะแบ่งปันความคิดเห็น ไม่กล้าที่จะทำงานท้าทาย มีความกังวล อายในการตั้งคำถาม รู้สึกแย่เมื่อมีข้อผิดพลาด หรือด้อยความรู้ นั่นก็หมายถึงว่าองค์กรหรือบุคลากร สูญเสียโอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้น การสร้างพื้นที่ปลอดภัยจึงเป็นกุญแจสำคัญในการเรียนรู้เพื่อสร้าง High Performance Team ซึ่งนี่ก็เกิดจากประสบการณ์ของทีมงานของ Google ค่ะ แล้ววิธีการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อสร้าง Hight Performance Team นั้นมีอะไรกันบ้าง มาดูเลยค่ะ มีเคล็ดลับ หก ประการค่ะ ประการที่หนึ่งนั่นก็คือ ถามคำถามอยู่เสมอหรือ ask questions การถามคำถามเป็นการกระตุ้นให้บุคลากรเกิดการพูดคุยและชวนคิด เพื่อเพิ่มศักยภาพอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การถามคำถามยังแสดงให้เห็นว่า การไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา และแม้แต่หัวหน้าก็ยังมีเรื่องที่ไม่รู้อีกมากมาย และจะต้องเรียนรู้ต่อไป ในความคิดของพี่ตุ่นนะคะ การถามคำถาม ควรจะเป็นคำถามเชิงสร้างสรรค์ แม้ว่าจะเป็นการตั้งคำถามที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มีผู้พูดไว้แล้ว เคล็ดลับที่สองค่ะ คือทดลองทำสิ่งใหม่ try new things ส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ก็คือความกล้าเสี่ยง กล้าลองสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายอยู่เสมอ เพื่อที่เราจะทำในสิ่งที่ไม่เคยมีคนทำมาก่อน ดังนั้นจึงควรหาโอกาสเพื่อส่งเสริมไอเดียใหม่ๆ โดยการถามความคิดเห็น เปิดโอกาสให้ทดลองทำในวิธีการใหม่ๆ แทนที่จะทำตามวิธีเดิมๆ ในความคิดของพี่ตุล การทำสิ่งใหม่อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยทำ ผลลัพธ์บางอย่างอาจจะไม่ตรงใจ ดังนั้นการสอนงานการให้กำลังใจ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด จึงเป็นวิธีการที่จะช่วยดึงศักยภาพของทีมหรือบุคลากร ทำให้บุคลากรในทีมกล้าจะทำในสิ่งใหม่ๆ ส่งผลต่อบุคลากรนั้นมีศักยภาพที่สูงขึ้น และผลลัพธ์ในการทำงานก็ดีขึ้นไปด้วยค่ะ เคล็ดลับที่สามคือความตรงไปตรงมาเพื่อเป้าหมายร่วม ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า stand forward for mutual goal ค่ะ เป้าหมายคือสิ่งที่ใช้วัดความสำเร็จนะคะ บางครั้งในการดำเนินงานอาจจะมีข้อที่จะต้องให้คำแนะนำหรือวิธีการที่จะแก้ไขข้อผิดพลาด บางครั้งในการที่พูดหรือสื่อสารกันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก เช่นการให้ feedback หรือการขอให้ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่เกิดความขัดแย้งในทีมในการที่ความเห็นไม่ตรงกัน ดังนั้นการส่งเสริมให้ทีมงานสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อไปสู่เป้าหมายร่วมกัน หากเผชิญสถานการณ์ที่ยากหรือไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เราอาจจะตั้งคำถามบ่อยๆกับทีมว่า เราจะบรรลุเป้าหมายที่มีร่วมกันได้อย่างไร พี่ตุ่นคิดว่าในประเด็นนี้สิ่งแรกที่ทีมงานต้องเข้าใจร่วมกันก็คือเป้าหมายค่ะ ผู้บริหารต้องสื่อสารเป้าหมายในเรื่องนี้ให้ชัดเจน แล้วในการให้ feedback หรือการสื่อสารตรงไปตรงมานั้น เน้นที่การหาจุดบกพร่องเพื่อการพัฒนาไม่ใช่การตำหนิ และให้เชื่อว่าคนเราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองและผู้อื่นได้ วัฒนธรรมการสะท้อนผลการดำเนินงานที่ตรงจุดจะทำให้ประหยัดเวลาในการทำงาน เนื่องจากแก้ไขได้อย่างตรงจุดโฟกัสในสิ่งนั้น และสิ่งที่ควรระวังในการสะท้อนผลหรือการสื่อสารตรงไปตรงมานั้นคือ ต้องกระทำโดยปราศจากอคติ มีใจเมตตา และใช้ข้อมูลจริง นอกจากนั้นนะคะ ในการสื่อสารก็คุยให้จบในเวทีนั้นๆ ไม่ควรเอามาพูดนอกห้อง หรือเอาไปพูดในที่ต่างๆค่ะ ในช่วงต้นพี่ตุ่นก็ได้แชร์เคล็ดลับในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดพื้นที่ปลอดภัย สาม ประเด็นไปแล้วนะคะ เรามาฟังกันต่อเลยนะคะ เหลืออีก สาม ข้อว่าการทำให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยเพื่อสร้าง High Performance Team นั้นมีอะไรต่อค่ะ มาต่อกันในข้อที่สี่ค่ะ เคล็ดลับที่สี่คือการยอมรับในความผิดพลาด Admit the mistake ส่งเสริมให้ทีมยอมรับในความผิดพลาด โดยผู้นำอาจจะต้องทำตัวเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อแสดงให้ทีมได้เห็นว่าไม่ว่าใครหรือแม้แต่หัวหน้าก็ผิดพลาดได้ การยอมรับในความผิดพลาดก็ไม่ได้แย่ หรือเป็นเรื่องที่ทำให้เสียหน้า แต่กลับเป็นวิธีการในการแสดงความรับผิดชอบ และเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาร่วมกัน จากประสบการณ์การทำงานของพี่ตุ่นนั้นก็คือ ถ้าเราไม่ยอมรับความผิดพลาด เราจะหาสาเหตุแห่งความผิดพลาดไม่เจอ ทำให้เราไม่โฟกัส และเสียเวลาไปทำในสิ่งที่ไม่ใช่ แม้บางอย่างในสถานการณ์ต่อหน้าเราทำได้เป้าหมาย แต่มันอาจจะไม่ยั่งยืนค่ะ เคล็ดลับข้อที่ห้า เรียนรู้จากความผิดพลาด Failing is learning ถ้าทีมเกิดทำผิดพลาด นอกจากการจะหาวิธีแก้ปัญหา แต่อย่ารีบไปยังภารกิจต่อไปนะคะ ลองใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผิดพลาด ใช้ความล้มเหลวของความท้าทายเป็นโอกาสในการเรียนรู้ หลายๆคนอาจจะใช้เทคนิค เอ เอ อาร์ หรือ Action After Review นั่นก็คือเปิดโอกาสให้มีพื้นที่เพื่อพูดคุยกันอย่างเปิดเผย ในเรื่องข้อผิดพลาดนั้น โดยไม่ต้องมีความกังวลอายหรือกลัว ทีมช่วยกันวิเคราะห์ตั้งแต่กระบวนการวางแผนการดำเนินงานหรือการประสานงานระหว่างสมาชิกในทีม และหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน อะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะกลายเป็น best practice อะไรที่ยังไม่ดีก็จะได้รับการแก้ไขค่ะ เมื่อสมาชิกในทีมกล้านำเสนอความผิดพลาด เสนอแนวคิดใหม่ หรือทำคำถามที่นำไปสู่การแก้ปัญหา ทีมควรแสดงการรับรู้และชื่นชมถึงความกล้าหาญ ทั้งนี้เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความไว้วางใจ และสนับสนุนให้ทีมกล้าแบ่งปันข้อมูลในโอกาสต่อไป ในเรื่องนี้ค่ะ พี่ตุ่นในฐานะคนทำงานก็อยากแชร์ประสบการณ์ของตนเอง เชื่อไหมคะว่าไม่มีใครอยากทำผิดพลาด หลายๆ ครั้งคนบางคนได้มีโอกาสทำงานใหม่เป็นงานที่ท้าทาย เพื่อเซตระบบหรือวางระบบให้กับคนอื่น หรือทำในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น ในการทำงานเหล่านั้นอาจจะมีความล้มลุกคลุกคลานค่ะ พี่ตุ่นเชื่อว่าในสิ่งที่หลายๆ คนผ่านมาได้ นั่นก็คือ การมีคนให้พิงหลัง มีคนคอย support ซึ่งก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้การทำงานนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัย และคนทำงานก็จะกล้าในการทำสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าเราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นได้ค่ะ และเคล็ดลับข้อสุดท้ายคือข้อที่หกนั้นก็คือการสร้างค่านิยมของทีม Build Team Value นะคะ คนทำงานรู้กันดีค่ะว่าการบรรลุวิสัยทัศน์ขององค์กรนั้น มาจากค่านิยมส่วนหนึ่งนะคะ การสร้างค่านิยมที่มาจากการมีส่วนร่วมของทีมที่แสดงถึงคุณค่าความเชื่อ และแนวทางที่ทีมตกลง จะต้องยึดถือปฏิบัติร่วมกัน ผู้นำต้องหมั่นไถ่ถามเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และความไว้วางใจของทีมอยู่เสมอ การสร้างพื้นที่ปลอดภัยนี้ไม่ได้สร้างขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่ต้องอาศัยการเริ่มต้นและการมีส่วนร่วมของบุคลากร การเป็นแบบอย่างของผู้นำหรือหัวหน้างาน และการนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ความไว้วางใจ และทำให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อการพัฒนาสร้าง High Performance Team ได้ พี่ตุ่นว่าค่านิยมนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้การทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น วิธีการหนึ่งที่พี่ตุ่นอยากแชร์นั่นก็คือหา role model หรือให้รางวัลบุคลากรที่สามารถปฏิบัติตามค่านิยมได้เป็นอย่างดีเพื่อเป็นตัวแบบให้กับเพื่อนนะคะ และไม่ว่าหน่วยงานไหนจะกำหนดค่านิยมไว้แบบใด ในการเป็นทีม การให้ความร่วมมือเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งจะทำให้บุคลากรอยากมาทำงาน และมีความรู้สึกดีๆต่อกันในการทำงานค่ะ จบไปแล้วนะคะกับหกเคล็ดลับที่พี่ตุ่นนำมาแบ่งปัน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่พี่ตุ่นอ่านเจอในเพจ Facebook ค่ะ ก่อนเวลาของรายการจะหมดลง พี่ตุ่นขอกลับไปที่คำถามตอนต้นก่อนเข้าเนื้อหา ที่พี่ตุ่นได้ถามว่าเนื้อหาใน อี พี นี้เหมาะกับผู้ปฏิบัติงานในตำแหน่งใด และลักษณะอาชีพใด ซึ่งก็มีช้อยให้เลือกนะคะ จำกันได้ไหมนะ คำตอบนั้น ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดเลยค่ะ จากบทความนี้หัวหน้างานหรือผู้นำอาจจะต้องมีภาวะผู้นำมากหน่อย และอาจจะต้องละทิ้งนิสัยส่วนตัวบางอย่างเพื่อที่จะครองคน จะอ้างว่าเฮ้ยเราเป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้อย่างเดียวไม่ได้ แต่คนเป็นลูกน้อง ก็จะได้เรียนรู้บทบาทของทีม ได้เรียนรู้ถึงพฤติกรรมที่เหมาะสมที่ควรปฏิบัติต่อผู้บังคับบัญชาและเพื่อน เข้าใจผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าได้มากขึ้น ไม่ได้เรียกร้องว่าหัวหน้าควรจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือจะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่ตุ่นจึงสรุปว่าไม่ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นลูกน้อง ทุกคนต่างมีส่วนค่ะ สำหรับคำถามที่ว่าอาชีพใดที่จะนำเนื้อหานี้ไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด พี่ตุ่นก็ว่าสามารถนำไปใช้ได้ทุกอาชีพเลยค่ะ อาจจะแตกต่างกันที่ความเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ หรือจะนำไปใช้ในทุกๆข้อหรือเพียงบางข้อเท่านั้น ซึ่งบทความที่พี่ตุ่นนำเสนอใน อี พี นี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารองค์กรนะคะ หากท่านผู้ฟังต้องการอ่านหนังสือด้านนี้เพิ่มเติม สามารถใช้บริการหนังสือในสำนักหอสมุดได้ในหมวดการบริหารองค์กรนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาใน อี พี นี้ ท่านผู้ฟังจะหยิบไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว ท่านผู้ฟังสามารถสอบถามบริการหรือติดตามกิจกรรมของสำนักหอสมุดเช่นการอบรมฟรีเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้จากเว็บไซต์ของสำนักหอสมุด ดับเบิลยู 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 ดอท ไลบรารี ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช วันนี้พี่ตุ่นและสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่นต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสบดี เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกานะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆสำหรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกับความรู้อีกมากมายใน podcast KKU Library Lifelong Learning for All ได้ที่ YouTube KKU Library และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ